อันนี้ปุ่มอะไรให้เราต่อกันดีกว่า เออเลย
ไปทางไหนเพื่อน
โอ้ไม่นะ
ฉันจำได้ว่าครูสมศักดิ์เขาชอบพาฉันเดินไปทางเนี้ย ขึ้นมา ขึ้นมาโรงเรียนฉันก็ไม่ ทางไหนอะเพื่อน ทางไหน
คุณครู อ้า
น่ากลัวของ อ้าคุณครู คุณครู น่าคุณครูจับไปตีก้นเดี๋ยวเพื่อน โอ้ยเราใครมา
ถึงแล้วจะถึงท่อแล้ว
อ้ายฉันยังไปไม่ถึง
ให้นายมาตรงเลี้ยวไปตรงนั้นน่ะแล้วก็เข้าไปแล้วก็เลี้ยวไปสุดท้ายของคุณครูแล้วก็เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวไปอีกนิดนึงเพื่อนมันจะเจอเพื่อน
น่ากลัวจริงๆ ฉันเลี้ยวไปไม่ได้อะคุณครู คุณครูอย่าจับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วิ่งมา
คุณครูอย่าจับผมหักก้น ขอโทษครับ
ดูแล้วทำไมนะไหมข้อสอบตอบจากท่านทำไมเห็นไหมน่ะ
ระวังคุณครูจับก้น
มาเปิดเปิด
อะไรเนี่ยคุณครู คุณครูให้โรงเรียนที่นี่มันเยี่ยม เยี่ยมเลยคุณครู
มีเลเซอร์ด้วยอันนี้จะไม่ฆ่าอะไรหนูก็ฆ่าไม่ได้นะใครก็ฆ่าไม่ได้
เพื่อน
มันยากมากเลย
มาเร็วเพื่อน คุณครูสมศักดิ์เขาชอบตีก้นฉัน
โอ้ยโอ้ยเนี่ยฉันรอดตายอ่ะ
คุณครูสมศักดิ์ชอบตีก้นฉันตอนตอนฉันเขียนว่าฉันรู้สึกไง
โอ้ มันคือกับดักชัดๆโรงเรียนเนี่ยไว้ฆ่าอะไรเนี่ย
อ่าเนี่ยแต่ว่าที่เนี่ยไม่ใช่โรงเรียนแล้วแหละ ที่นี่ต้องคอยเป็นที่ฆาตกรรมคนก่อนแน่นอน แต่ถ้าเปิดเป็นโรงเรียนถ้าฉันดูจากทรงแล้ว
ขึ้นมาเพื่อน
ถ้าเกิดเป็นโรงเรียนเขาคงไม่เปิดแบบนี้ ตายเพื่อน
ตายอีกแล้วพ่อตาตายอีกแล้ว
ฉันโดนครูสมหมายตีตูดโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโดนอีกแล้ว
ช่วงเก็บความรู้
ห้องเก็บความไม่รู้โอเครู้ ทุกคนรู้ไหมว่าหุ่นยนต์น่ะนะ เพิ่งถูกสร้างได้ไม่นานนี้ เขาทำอะไรกันบ้างเหรอเนาะ ก็ มาดูกัน หุ่นยนต์นั้นก็คือตัวที่คล้ายๆกับมนุษย์แต่จะเป็นจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าหรือว่าเหมือนกับการที่เพิ่ม power นั่นเอ
สมมติว่านี่คือแม่เขาคนนี้เป็นหุ่นยนต์นะ
ง สมมุติว่าพ่อผมเป็นหุ่นยนต์แล้วผมก็เป็นมนุษย์
ผม
แต่แม่ผมเป็นหุ่นยนต์แล้วผมจะคลอดลูกมาเป็นมนุษย์ได้ไง ถ้าหุ่นยนต์นะฮะแต่จริงๆเขาก็เป็นหุ่นยนต์
เขารู้ไม่ได้
จบแล้วเรียนรู้สาระ ช่วง ติ๊งตองตัดติ๊ง
เอาปีนี้ครูสร้างนี่ด่าสร้างผู้สร้างคนนี้
เป็นคนสร้างกับด่านวิสา
เขาได้สร้าง
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะหามาเล่นนะฮะ
แล้วก็ปีสร้างเนื้อมนุษย์แล้วก็ลง ลงขัง ขังปีศาจ นะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเรา
หมดช่วงเวลาแล้ว เรากำลังรีบๆวิ่งหนีคุณครูนะฮะ
ไม่กี่เดือนไม่กี่เดือนก็ได้เฮ้ย
มาแล้ว
น้องครูมาอีกแล้วผมก็ไม่มีเสียงภาคเพราะว่าผู้หญิงคนภาคผู้หญิง
ต้องปิดด้วยครับ
ไม่ใช่ทางนี้ฉันลาเข้าท่อ
คุณครูน่ากลัว
มาข้างล่าง
คุณครูครับคุณครูครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ คุณครู
เราป่าแต่ไม่เราเห็นลูกโป่งอีกอะ เวลาลอยแล้วทานี้พ่อฉันจะสอน พ่อฉันคือลิ้นจา อันนี้เราไปเลยวู้ วิ่งทานี้จะตื่นตัวไปเลย แบบเร็วแบบดิ้งช้า
ซ้าย
วิ่ง ดิฟเลยดิฟโตเกียวดิฟ
ซ้าย
เอาไปเลยครับผมติด
ขวา บนล่าง
มาขึ้นมา
เดิน ไปได้
ต้องเก็บความรู้เรื่องสนิม
เหล็กสนิมก็คือเหล็กที่ถูกน้ำพอกนั่นเอง
นิม ข้อควรระวัง
ข้อควรระวังคือถ้าคุณไปแตะมากๆหรือว่ามีน้ำมาแตะไปเยอะๆรองเท้าอาจจะเป็นซักเกอร์โคโรนาก็ได้นะ
แค่โคโรนาหรอกโคโรนามันติดกับสัตว์นะ
มันคือของการ
น้องโดนเป็ดกินแล้วน้องหนาว
งั้นเราขอเล่นที่โล่งโล่งจะไปแกะสนิมเถอะนะ
จบไปเก็บคำรู้แล้ว โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวพวกพี่สองคนจะมาสอนเอา อีเวนต์นะฮะเดี๋ยวพวกพี่จะมาสอนเอาข้างล่างกันก่อน เดี๋ยวพวกพี่จะมาสอนมาเอานินจาของด่านนี้นะฮะก็คือด่านของคุณ
เฮ้ยตรงไหนตรงไหนตรงไหนอะตรงไหน
ให้เดินมาตรงใกล้ๆกับด่านสุดถ้าจบด่านสุดแล้วนะฮะก็ให้เดินมาตรงซอกเล็กๆขึ้นบันไดก่อนฮะขึ้นบันไดให้อยู่ตรงแถบนี้นะฮะ แถบนี้แถบนี้ แต่ระยะฮะ อ่าถ้าขึ้นถึงแล้ว เพื่อเราจะเห็นช่องเล็กๆแล้วก็จะมี ดาบคุณครูอยู่นั่นเอง
น่ารักจังเลยนะเนี่ย
ก็เป็นอีเวนท์ที่เขาซ่อนเอาไว้นะฮะ
น่ารักอ่ะกลับไปเล่นสตอรี่กันต่อเถอะ
เดี๋ยวเราก็ไปเล่น ก็ตกฮะ
ระวังน้ำด้วยพี่น้ำข้างบนอันตรายมากเลยนะ
เดี๋ยวคมผี แล้วกลับมายังหนี
ไม่มันจะอ้า
ว่าเจตนาจะเป็นยังไง
หน้ากากฉันเอาสัตว์ปิดไว้นะ
ไม่
แกรอดได้ยังไง
ไม่กัด
ลงไปข้างล่างแบบเราเท่ บักยาอะไรหรือเบดูส
ไม่ตาย
จะมาเพื่อนตามฉันเลยเพื่อนเพื่อนตามฉันเลยเพื่อน แกบังอ่ะ
อ้าวไปไม่ได้
เอาสุดท้าย easy มาก
ไม่
เอ ปิดคลิปไกลสิบก่อน แล้วมันก็เดี๋ยวเขาขึ้นไปด้วยกัน